เอาละฮะหลังจากเราทราบประวัตินะครับผมของซูซูกิไปแล้วได้มาพูดคุยนะครับผมเรื่องของประวัติในประเทศไทย
อืม ครับ ครับ อืม
นะฮะรวมไปถึงการแข่งขันต่างๆ ตอนนี้เรามาดูเรื่องของรถที่จำหน่ายอยู่ในประเทศไทยตอนนี้ดีกว่าว่ามีรุ่นไหนอย่างไรบ้าง
อ่าสวัสดีครับ ผมสมชายศรีสุวรรณนะฮะเป็นผู้จัดการดูแลเกี่ยวกับบิ๊กไบค์ของซูซูกินะครับ
บิ๊กไบค์อย่างเดียว นะครับ
อืม
ผมครับ
จำพี่สมชายไว้เลยนะครับว่าถ้าอยากจะมานะครับ สอบถามเรื่องของบิ๊กไบค์นะครับมาหาพี่สมชายได้เลยนะครับที่ไทยซูซูกิมอเตอร์ที่นี่นะครับอ้าวมาดูเจ้าตัวนี้ดีกว่ารุ่นนี้เรียกว่าอะไรครับ
ที่ไทยซูซูกิมอเตอร์ ครับ เป็นกาดิอุสหกร้อยห้าสิบ เอ บี เอส
แค่ชื่อก็เทพแล้วอ่ะ
นะครับ เครื่องยนต์นะฮะเราหกร้อยห้าสิบซีซีเป็นแบบ
ได้เลย
V Twin นะครับ
วีทวินฮะ
สูบ V นะฮะ
อ๋อ
ครับ
แล้วก็ twin spark plug ก็คือหัวเทียนคู่แต่ละแต่ละสูบ
อ๋อ ครับ
อย่างนี้สองสูบก็สี่หัวเทียน
สองสูบสี่หัวเทียนใช่ครับ
โอ้โห จริงๆแล้วรถยนต์ก็เคยเจอใช่ไหมที่เป็น twin plug อะเมื่อก่อนนะครับเดี๋ยวนี้ไม่ไม่ไม่ค่อยมีละ
แทบจะไม่เห็นแล้วนะพี่
ไม่ค่อยมีแล้วครับ
อืมไม่หรอกผมก็เข้าใจว่ามันเป็นเรื่องของเทคโนโลยีใช่ไหมครับที่
เทคโนโลยีใช่ครับ
พยายามที่จะให้มีเรื่องของการ
จุดระเบิดที่ที่หมดจดนะฮะจะได้กำลังม้าที่สูงขึ้น
จุดระเบิด ใช่นะครับ
สูงขึ้น
นะครับ
อืมอืม
เอาละฮะแต่มีข้อหนึ่งที่ผมสงสัยมากหกร้อยห้าสิบเครื่องสูบวีแต่ดูขนาดของมันทำไมมันดูแบบว่าเอ๊ะกระทัดรัดกระทัดรัดยังไงอย่างนั้นเลย
ว้าว ไม่บางคนมาถึงลองว้าวหกร้อยห้าสิบเหรอทำไมมันเล็กจังนะ
อ่า
เอออย่างผม
ครับ
ครับเพราะว่า
เนี่ยผมเห็นครั้งแรกผมไม่เชื่อเลยว่าหกร้อยห้าสิบ
ด้วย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 การออกแบบนะของทางซูซูกิเนี่ยเราต้องการให้มันกระทัดรัดนะฮะ
ครับ อ่า
อืม
การขับขี่ง่ายนะฮะแม้กระทั่งถนนที่เป็นอาจจะสภาพรถที่ติดนะฮะในเมืองไทยอะไร
ครับ
อืม
ลักษณะนี้นะฮะแม้กระทั่งการออกไปต่างจังหวัดก็การออกแบบก็นั่งสบายนะครับ
เนี่ย กำลังจะบอกเลยว่าเหมาะกับบ้านเรามากๆเพราะว่า
อ๋อ
เหมาะกับบ้านเราครับ
คือมี เรียกอะไรซีซี ที่พอสมควรแหละใช้งานในชีวิตประจำวันได้แล้วก็
ครับ
อืม
ขนาดกระทัดรัดเหมาะกันเนี่ยเจอรถติดวุดซอกแซกซอกแซกอะไรอย่างนี้
ครับ
เนาะมันไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไปเนาะ
กำลังโอเคเลย ครับ
สำหรับคนที่ชอบเอ่อบิ๊กไบค์
ชอบอย่างไรนิ่ง
เราเรียกว่าเป็นเป็นอะไรอะบิ๊กไบค์ตัวเล็กหน่อย
อืมเป็น
เนาะ
naked ตัวแรกนะฮะจุดเด่นของ Gradius มันอยู่ตรงไหนฮะ
ก็คือหนึ่งเมื่อกี้ที่กล่าวไปแล้วเรื่องของเครื่องยนต์ที่เป็น V-Twin นะ
เครื่องยนต์อ่าครับ
ครับ
V-Twin นะฮะแล้วก็เป็นสูบ V นะฮะรอบต้นรอบกลางนะฮะ มันมันเรียกรอบได้ตลอดขับขี่ง่ายนะฮะแม้กระทั่งการดีไซน์เรื่องของเอาระบบไฟมาช่วยเนี่ยรอบปลายมันก็มานะฮะเพราะฉะนั้นทุกย่านความเร็วมัน
อืม ครับผม โอ้
smooth หมด
ครับ
นะฮะ
อืม
โอ้นี่เด
ครับ
ดูหน้าปัด เราไม่เห็นหน้าปัดที่เป็นอนาล็อก ของตัวความเร็วมันมีแต่รอบเครื่องยนต์อะ
ครับ
แล้วมาตรวัดความเร็วมันเป็นแบบดิจิตอลใช่ไหมฮะ
ดิจิตอล
ดิจิตอลใช่ครับ
อ๋อเออเนาะ
อืม คือคนยังชอบที่จะดูเอ่อเข็มเนี่ย
ดิจิตอลมันจะโชว์ที่
เป็นวัดรอบเนี่ยได้ feel กว่า
มันได้ feeling มันได้ feeling
เนาะ
อ่า
ดูรอบมันดีรอบ หมื่นห้าร้อย รอบ Red Line นะ
หมื่นสองพี่
หมื่นสอง
ไม่ใช่ Red Line อ่ะ
redline หนึ่งหมื่นห้าร้อยรอบใช่ครับ
หนึ่งหมื่นห้าร้อย
โอ้ redline หนึ่งหมื่นห้าร้อย
นะครับ อ่า Red Line หนึ่งหมื่นห้าร้อย
รอบ
รอบถ้าขืนลากไป หมื่นสองพัน นี่ผมว่าได้ต้องใส่เป็น
ยังไหวอยู่นี่
แปดหัวเทียนแล้วมั้งน่ะ โอ้โห เดี๋ยวเราไปดูรุ่นอื่นกันต่อไปฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮะ โอ้ถามมาขนาดนี้ลืมถามนี่ไม่ได้ไงฮะ
อะไร
ราคาครับ
ราคานะครับเราจำหน่ายลูกค้าเนี่ยสามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนะครับเป็นราคาที่ลดนำเข้าที่ราคาที่ค่อนข้างจะ
โอ้
จับต้องได้ง่ายนะครับจับต้องได้ง่ายสำหรับลูกค้า
ไม่แพง เออ สามแสน
อืม
หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทครับ
อ่ะตีง่ายสามแสนสอง
อ่าครับผม
กำมาง่าย
จะซื้ออีกแล้วสิ
กำมาง่าย
ๆฮะ
งั้นเดี๋ยวไปซื้อรุ่นอื่นต่อดีกว่าอ้าวไปดูครับรุ่นอื่น
อีกแล้ว สามแสนสองฮะ
ๆ
มีอะไรกัน
สำหรับกา
ครับผม
บ้างอ้าว
ดิอุส
ว่าไว้นะครับ
มาถึงคันต่อไปฮะอันนี้เป็น
รถ
มอเตอร์ไซค์ซูซูกิในรูปแบบของ
รถอะไรอ่ะลุยลุย
touring
เป็น adventure
มันมัน อ๋อ
adventure
ครับผม adventure
adventure เหมือนกันอ๋อ ก็พูดง่ายๆว่าไปลุยๆหน่อย
ลุยลุยลุย
นะครับปีนภูเขาอะไรพวกนั้น
เอางี้แล้วกันได้ได้ศัพท์ใหม่ไปเลยเป็นรถในรูปแบบของ touring
คั่วกลิ้งดิมันต้องคั่วกลิ้ง
touring เลย
อ๋อ touring
touring touring
touring นะครับเอ่อชื่อของตัวนี้
จะเป็น V-Strom หกร้อยห้าสิบ นะฮะ เอ บี เอส
อ๋อเป็นเครื่องตัวเดียวกันกับตัว Gladius
อ่าเป็นพื้นฐานเครื่องยนต์ตัวเดียวกัน
อ๋อเป็น
นะฮะ
V-Twin หกร้อยห้าสิบ เหมือนกันใช่ไหมฮะเอ๊ะแล้วตัวใหญ่ขนาดนี้เนี่ยมันอ๋ออย่างว่าเนาะไอ้เครื่องยนต์ตัวนี้พี่สมชายบอกไปแล้วนะครับว่า
เป็น V-Twin หกร้อยห้าสิบนะ เรื่องของแรงบิดมันจะดี
อ่าแรงบิดดีใช่ไหมครับ
มันจะเหมาะกับสไตล์พวกนี้พวก
อ๋อ
adventure พวก touring นะครับ
เป็นไงครับเดย์สนใจไหมตัวนี้
ผมว่ามันโอเคนะ ดูในรูปแบบของทรงต่าง
อืม ผมว่ามันอลังการมากนะตัวนี้นะครับเพราะว่าเนี่ยผมเห็นมีกระเป๋าตั้งสามใบอันนี้คือคือติดมาให้แบบนี้เลยฮะ
ครับ อ๋อไม่ใช่ครับเป็นเป็นอ
ๆ accessory
c เซสซอรี่ที่ที่จะต้องติดเพิ่มนะสำหรับลูกค้าที่ต้องการแต่ว่าเมื่อกี้เอ่อเห็นบอกว่าตัวใหญ่นะฮะ
อ๋อ อืม
มันอลังการแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยข้อดีของมันก็คือของรถตัวนี้นะฮะตัวตัวถังนะครับ
ครับ
ครับ
มันจะเป็นอลูมิเนียม
อ๋อคือเบา
อ๋อเป็นอลูมิ
เป็นอ
อีก
เนียม
ลูมิเนียมมันจะเบานะฮะซึ่งซึ่งมันจะไปชดเชยในส่วนที่ที่ว่ามันดูมันใหญ่นะครับ
อืม
อ๋ออย่างนี้น้ำหนักรถหนักมากไหมครับ
น้ำหนัก น้ำหนักรถไม่หนักไม่หนักมากครับอันนี้สองร้อยสิบห้ากิโล
โอ้สองร้อยสิบห้ากิโลเองโอ้เบาเนาะ
ครับผม จะหนักกว่าตัวนู้นประมาณสิบโลนะครับ
อืม
เอางี้ว่า touring มันต้องมาพร้อมกับพวกของ การขับขี่
อืม
นะฮะ มันมีอะไรบ้างดีกว่าสำหรับตัวนี้ที่เป็นจุดเด่นของนอกจากเครื่องยนต์น้ำหนักเบาเป็นตัวถังอลูมิเนียมแล้วฮะ
นะฮะสิ่งที่ที่ที่ลูกค้าไปใช้นะฮะแล้วก็ตรงคอนเซ็ปต์ของเราที่ออกแบบนะฮะที่บอกมาก็คือหนึ่งเรื่องของโช้คอัพหน้านะครับโช้คอัพ
ครับ
ครับ
หน้าเนี่ยขนาดใหญ่นะฮะสามสิบห้ามิลซึ่ง
โอ้
มันมันทำให้
ซับได้ดี
ซับได้ดีนะฮะล้อหน้านะฮะของเราเป็น
แหมกดเชียร์
ของเราเป็นสิบเก้านิ้วนะฮะซึ่งมันก็ซับได้ดีในการขี่ตามทางต่างๆนะครับ
อ๋อ ครับ ครับ
แล้วสิ่งที่เราเพิ่มมานะครับก็คือโช้คอัพหลังเราสามารถปรับ
ปรับได้ใช่ไหมตั้งแต่การิอุสแล้วนะ
ปรับได้นะฮะ ปรับได้ง่ายอากาดิอุสเราจะไม่มีครับ
โอ้อันนี้เหรอปุ่มเริ่มเทิมนี่เลยฮะ
อ๋อไม่มีอะฮะ
อ่าใช่ครับไม่ต้องมานั่งคอยปรับด้านในนะครับของเราปรับที่นี่ได้เลยนะครับ
อ๋อ
ก็คันนี้เนี่ยมันอยู่ที่ว่าวันนี้เราพาเมียหลวงไปหรือเปล่า
นั่นแหละครับ
เมียหลวงอาจจะแบบต้องปรับโช้คหน่อยเพราะตัวหนัก
อืม
ครับ
พอเป็นเมียน้อยนี่ก็ต้องปรับให้แข็งขึ้นเพราะ
อืม
เป็นตัวเบา
ตัวเบานะฮะ
อืม ผมว่าถ้าถ้าพาเมียน้อยไปผมว่าตกเขาแล้วล่ะ <laughs> เพราะว่าเมียหลวงคอยแช่ง <laughs> นะครับตรงนี้เออ้
ๆโอ
แล้ว ราคาเป็นไงครับตัวนี้
ครับ
ราคาตัวนี้นะฮะสามแสนห้าหมื่นบาทนะครับ
แพงกว่าไอ้เจ้ากราดิอุส
ตัว
นิดเดียวเอง
นิดหน่อย
แค่เท่าไหร่สามหมื่นนิดนึงตัวนี้เนี่ยนะฮะมันมีรถทดสอบไหมครับ
สามหมื่น โอ้โห
เรามีรถทดสอบครับสำหรับลูกค้าที่อยากจะทำการทดสอบก่อนนะครับ
อ๋อเหรอฮะ อืมอืมแล้วถ้าเกิดว่าลูกค้าเนี่ยอยากจะไปทดสอบเขาเรียกอะไรไปต่างจังหวัดอะนะเด
ใช่ครับ
เนี่ยก็ออกนี่เลยนครนายกไปเลยยาวไปเลย
เนาะ
เอ่อถ้าเป็นรถทดสอบเนี่ยเราเราอยากจะให้ทดสอบที่ที่ที่บริษัทภายในเรามีสนามให้
อ๋อภายใน อ๋อภายในเท่านั้น
โอ้ยพี่
ทดสอบ
เอง
สมชายเขาก็ยังตอบแบบดีๆให้นะ
นะครับ นะฮะ อันนี้อันนี้ลูกค้าทั่วไปนะครับส่วนส่วนถ้าเป็นเอ่ออะไรฮะเกี่ยวกับสื่อมวลชนอะไรพวกนี้เรามีเรามีให้ให้นำไปทดสอบ
<laughs> อ่ะ
โอ
ได้อยู่แล้วครับยินดี
อ๋อ
้
ครับยินดีครับ
เอ๊ะอย่างนี้ เดเอาไปทดสอบกันดีกว่า
ไปเราไม่ต้องถ่ายกันแล้ววันนี้ไปทดสอบกันเลยเขาชะโงก
ได้ได้สักกี่วันครับถ้าเอาไปทดสอบเนี่ย
เอ่ออยู่ที่ทำแผนล่วงหน้ามาครับผมจะ
ทำแผนล่วงหน้าเดินทางเลยเดี๋ยวเราไปทดสอบสิงคโปร์กันเลยดีกว่า
ครับ
โอ้ นั่นก็ไกลไปผมอยากเห็นพี่วัวขึ้นคล่อมคันนี้ก่อนเลย
อ้าวลองดูครับ
โอ้ อ่ะสักหน่อยก็ได้
เพราะว่าดูทรงแล้วเหมาะอุ้ยเหมาะกับพี่วัวพอสมควร
ฮารุฮารามากเลยนะครับ เป็นไงครับ
เป็นรถที่ควบคุมง่ายนะครับ
เป็นยังไงครับคุณผู้ชาย
อ๋อดีมากเลยดีมากเลยนะครับผมว่าเดี๋ยวเราไปดูรุ่นต่อไปดีกว่านะครับ
สำหรับคันนี้ เอาจบตรงนี้เลยนะครับ
<laughs> จบเป็นด้วนเลยนี่แหละครับ
Just a fine line to cross. At what point is freedom lost? Can I ever be free when the system watches me? Is it me that they fear, or a version of me packing gear I swear I never could bear? Somebody's looking over my shoulder, getting bolder, and here we are today, updating and tweeting our lives away. For what and for whom? They may not come for you yet.
เรามาขยับ step upgrade ขึ้นมาหน่อยฮะ
ตัวนี้เนี่ยมันก็คือ V-Strom เหมือนกัน
V-Strom พัน ซีซี
แต่
แล้ว
เอ บี เอส
โอ
อ๋อ
้
มันต่างจากไอ้ตัวนู้นเนี่ยก็คือเครื่องยนต์ใหญ่ขึ้นนะครับ
เครื่องยนต์
พันซีซี
แต่รูปลักษณ์ภายนอกก็ต่างนะฮะเพราะว่าไฟหน้าก็ต่างจากตัวหกร้อยห้าสิบเหมือนกัน
ครับ อ่าเราออกแบบให้มันทันสมัยขึ้นนะครับมันเป็นตัวใหม่ที่เราเพิ่งนำ
อืม
งั้น
เสนอ
งั้นมันมันแตกต่างอะไรกันบ้างครับ กับตัวหกร้อยห้าสิบ
ก็หลักๆนะฮะกับหกร้อยห้าสิบเนี่ยเนื่องจากเราเอาระบบไฟฟ้าเข้ามานะฮะอันแรกเลยนะครับเรื่องของ power outlet อันนี้สามารถ
อ๋อ
ช่วยได้เวลาไปมือมือถือไฟหมดนะฮะสามารถ
อ๋อที่เสียบที่จุดบุหรี่
ที่จุดบุหรี่
อ๋อมี power outlet ให้ด้วยโอ้โหดีมาก
นะครับ
แล้วมีอะไรอีกครับ
คือเหมาะสมสำหรับการท่องเที่ยวเลยแหละมีอะไรเพิ่มอีก เอ บี เอส
อ่า เอ บี เอส นี่มีอยู่แล้วนะครับ
ครับผม
โช้ค upside down นะครับเป็นหัวกลับนะครับ
อ่า
ปรับได้ด้วยใช่ไหมฮะ
แล้วก็ ปรับได้ด้วยครับ
อ๋อ
นะฮะโช้คอัพหลังก็เหมือนกันนะฮะเหมือนหกร้อยห้าสิบก็คือปรับได้เหมือนกันนะครับ
อืม
แต่เปลี่ยนที่ปรับนะฮะ
เออเปลี่ยนเลย
อ่าจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งครับ
อ้าวมาอยู่ฝั่งซ้ายไอ้คัน
อ๋อมีฝั่ง
นะฮะ
นู้นอยู่ฝั่งขวา
ซ้ายแทนเออ
ครับ
ฝั่งขวาเอ๊ะอย่างนี้ถ้าเกิดว่าเป็นเป็นคนที่ถนัดขวาก็ขับคันนี้ไม่ได้สิครับ
อ๋อให้เมียปรับได้ครับ
อ๋อให้เมียปรับนะอ๋อ
<laughs>
โดนโดน
โดนเลย
โดนไม่ถ้า
เออ
ถ้าถ้าคันนู้นก็ต้องให้เมียน้อยของเดฟเป็นคนปรับใช่ไหมอ่าเอาไปจัด
ใช่ฮะ
นะฮะเนื่องแล้วก็ตัวนี้นะครับพิเศษก็คือเนื่องจากเครื่องยนต์เนี่ยมันพันซีซีนะฮะ
จัดคนละคัน
ครับ
แรงบิดมันเพิ่มมากขึ้นอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยทางทางซูซูกิก็ให้ traction control มาด้วย
อืม
อ๋อมี traction control ด้วย
อ่า
ผมสังเกตว่าพอเครื่องใหญ่ขึ้นเนี่ยรอบเครื่องยนต์ที่ใช้เนี่ยมันจะน้อยลงถูกไหมฮะเพราะว่าตามตามหน้าปัดเนี่ยมัน
มันจะน้อยลงใช่ครับ
redline อยู่แค่ เก้าพันรอบเองแต่ว่าตัวหกร้อยห้าสิบเนี่ยมันไปถึง
เก้าพันใช่ครับ
หนึ่งหมื่นห้าร้อย รอบ
ครับ
อ๋อก็พูดง่ายๆว่ามันขับขี่ง่ายขึ้นในย่านรอบต่ำใช่ไหมครับ
ขับขี่ง่ายขึ้นใช่ครับใช่ครับ
อืมตรงนี้เอ่อถ้าอย่างนั้นเนี่ยพอเครื่องยนต์ใหญ่ขึ้นแล้วเดราคาเท่าไหร่ครับ
อันนี้เราเสนอขายอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะฮะ
โอ้เท่าตัวเลยนะ
เข้าตัวเลย
เท่าตัวครับ
บวกกับของที่ได้มาไงพี่เป็นเรื่อง
เท่าตัว
เอ บี เอส เรื่องของ Traction Control หรืออะไรก็ตามแต่
ฮะ
ราคาเมื่อกี้ที่พูดนี่ไม่ได้รวมกระเป๋าที่เห็นกันอยู่นี่เลยนะ
อ่าไม่รวมครับผมไม่รวมครับตัวรถเพียวๆครับ
ไม่รวมอีกด้วยโอ้โห ถ้ารวมไปเสร็จก็ตกประมาณก็ต้องเป็นแสน
แปดแสนกว่าครับ
ใช่ไหมเห็นไหมกระเป๋าว่ามีเป็นแสนนะครับ
ชุดแต่งนี้ก็ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทรวมรวมทั้งคันครับ
อืม
โอ้โหเอ้าก็
สำหรับใครที่ชอบ touring ผมว่าโอเคแหละมีให้เลือกระหว่างหกร้อยห้าสิบ
ครับผม
V-Strom
ขนาด
อืม
กับ V-Strom พัน
กลาง พัน
ซีซี
ครับ
ไม่รู้ล่ะยังไงก็ตามแต่นะครับคันนี้เนี่ยผมต้องขอลองซะหน่อยนะครับก่อนที่เราจะไปพักเบรกชมโฆษณากันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาชมรุ่นที่เหลือว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวขอเวลาผมไปบรึมบรึมก่อนนะครับ
ครับ วันนี้ให้ test กันแบบลองดูเลยว่าเป็นยังไงสำหรับคันนี้
ก็เดี๋ยวผมอยากจะไปลองรถนิดนึงนะครับเพราะว่าได้บอกไปแล้วนะครับว่ารถตัวใหญ่ขนาดนี้เนี่ยผมไม่รู้ว่ามันให้ความคล่องตัวมากมายขนาดไหนนะครับตรงนี้เดี๋ยวคงต้องรบกวนครูฝึก
โอเคได้ครับยินดีครับ
นะครับ แนะนำหน่อย อ้าวทีนี้ก็พร้อมที่จะไปแล้วเนาะ
โอเคได้เดี๋ยว step ต่อไปผมจะนำทดสอบขี่นะครับ
โอเคครับ
อ่ะเดี๋ยวนิดนึงครับขอ
ได้ครับ
แนะนำนิดนึงซึ่งรถตัวนี้จะมีพลังมากเดี๋ยวมันจะมี traction control นะครับเดี๋ยวผมจะให้ใช้โหมดเป็นโหมด C เพื่อ
โอ้ดี
safety ต่อในการขับขี่ของสำหรับท่านมือใหม่นะครับ
ครับอ่าเรียบร้อย
โอเคตอนนี้ traction control พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบขับขี่ได้เลยครับ
สตาร์ทได้เลยนะครับ
ครับผมกำคลัตช์สตาร์ทโอเค
ว่าเครื่องติดแล้ว
โอเค
ได้ทดลองขับขี่กันไปแล้วนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องขอบคุณครูฝึกวิเชษฐามากนะครับขอบคุณมากครับซึ่งไม่น่าเชื่อนะครับว่าเจ้ารถตัวสตรอมตัวใหญ่ๆแบบนี้เนี่ยนะครับผมได้ลองขี่เพียงแค่ระยะเวลาสั้นๆกับพื้นที่แคบๆต้องบอกว่าให้ความคล่องตัวดีมากๆนะครับขับขี่ง่ายนะครับซึ่งในโอกาสต่อๆไปนะครับคงจะได้มีโอกาสมาหาความรู้นะครับกับครูฝึกวิเชษฐาอีกนะครับตรงนี้ เดี๋ยวเราไปพบกับอีกสองรุ่นใหญ่ๆนะครับของซูซูกิครับ